น่าจะพอแหละพี่ไอซ์พี่รีบไปเถอะเดี๋ยวมีคนมาเห็น พี่ไอซ์พี่ไปออกประตูด้านหลังนะมันไม่มีคนเฝ้าอ่ะ ขอโทษนะคะคุณนาย ที่ฉันต้องทำแบบเนี้ยก็เพราะว่าคุณนายนั่นแหละ น้ำชาได้แล้วค่ะคุณนาย
ร้อน นี่ถือยังไงของเธอฮะเห็นไหมว่าชุดน้ำชาของฉันมันแตกหมดแล้วเนี่ย
ฉันขอโทษค่ะแต่ว่าคุณนายเป็นคนปัดตกเองนะคะ
นี่กล้าดียังไงฮะมาเถียงฉันเป็นแค่แม่บ้านมาเถียงเจ้านายอย่างฉันได้ยังไง แล้วชุดน้ำชาของฉันมันแตกหมดแล้วเนี่ยทำยังไงเนี่ยจำไว้เลยนะว่าเธอเป็นคนผิด
แต่ว่า
ไม่ต้องมาตรงมาแตะอะไรทั้งนั้นแหละรู้ไหมว่าชุดน้ำชาเนี่ยมันแพงกว่าเงินเดือนของเธอซะอีกเพราะฉะนั้นฉันจะหักจากเงินเดือนของเธอทั้งหมดโทษฐานที่เธอเนี่ยทำชุดน้ำชาของฉันแตก
คุณนาย
ลบ บิวอาหารเช้าได้หรือยังเนี่ยหิวจะตายอยู่แล้ว
ค่ะได้แล้วค่ะ อาหารเช้าได้แล้วนะคะเดี๋ยวฉันเสิร์ฟให้นะคะ
ก็รีบๆเสิร์ฟสิมัวทำอะไรอยู่เนี่ย แล้วเนี่ยอะไรเตรียมอาหารเช้าแค่เนี้ยมันต้องนานขนาดนั้นเลยเหรอฮะ
ขอโทษค่ะไว้คราวหลังเนี่ยฉันจะทำให้เร็วกว่านี้นะคะ
รู้ตัวก็ดีแล้ว เออแล้วก็ขึ้นไปเอายาพ่นหอบหืดข้างบนให้ฉันด้วยอยู่บนหัวเตียงอะ
ได้ค่ะ
คุณแอนครับ
นี่แกเป็นใครอะ ฉันถามว่าแกเป็นใครเข้ามาในบ้านฉันได้ยังไงฉันถามว่าแกเป็นใคร นิวไอหมอนี่มันใครอะ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับพอดีผมเข้าห้องน้ำที่หลังบ้านผมเห็นผู้ชายคนนี้ทำท่าทางแปลกๆผมก็เลยเอาตัวมาให้คุณแอนครับ
ปากไม่มีพูดหรือไงฮะฉันถามว่าแกเป็นใครฮะ
ไอ้
บิล
อย่าทำอะไรเขาเลยนะคะ คือ เขาเป็นสามีฉันเองอะค่ะ
สามีเธอ แล้วเข้ามาทำอะไรในบ้านฉัน นิวดูสิว่ามันซ่อนอะไรไว้ในผ้า
ครับ
บิล
ทำไมวะ
นี่มันข้าวสารนี่ พวกแกขโมยข้าวสารฉันเหรอฮะ
คุณนายคะฉันขอโทษนะคะ ฉันไม่ได้อยากจะทำแบบนี้เลยอะแต่ที่ฉันต้องทำแบบนี้ ก็เพราะว่าคุณนายหักเงินฉันทั้งเดือนน่ะ ฉันก็เลยต้องขโมยข้าวสารเพื่อประทังชีวิตอะค่ะ
แกดังหัวขโมยนิวโทรแจ้งตำรวจเดี๋ยวนี้เลย
อย่านะคะ อย่าแจ้งตำรวจนะคะ แค่นี้เราสองคนก็เดือดร้อนมากพอแล้วอะค่ะ ฉันขอร้องแหละนะคะ
ฉันไม่สน ไหนดูซิว่าแกเนี่ยขโมยอะไรของฉันไปอีก เฮ้ย ขาแก
อย่าทำอะไรสามีฉันเลยนะคะ สามีฉันเกิดอุบัติเหตุทำให้ขาขาด แล้วก็เลยทำให้เขาตกงานนะคะ ส่วนฉันก็ท้องแก่อีกด้วยอะถ้าไม่ใช่เพราะแบบเนี้ย ฉันคงไม่ต้องขโมยข้าวสารเพื่อประทังชีวิตหรอกนะคะ ได้โปรดยกโทษให้เราเถอะนะคะ ฉันขอร้องแหละนะคะ
ผมก็ ขอร้องด้วยอีกคนนะครับ เมตตาพวกเราเถอะนะครับ
เอาไงครับคุณแอน เมียก็ท้องแก่ผัวก็ขาขาด ผมว่าปล่อยพวกเขาไปดีกว่านะครับสงสารพวกเขา
ฉันไม่สนใครจะท้องหรือว่าใครจะขาขาดเนี่ยไม่ใช่ญาติฉันสักหน่อยทำผิดก็ต้องว่าไปตามผิดใครใช้ให้พวกแกเนี่ยเข้ามาขโมยข้าวสารในบ้านฉันล่ะนิวโทรแจ้งตำรวจเดี๋ยวนี้
คุณนายครับ คุณนายอย่าจับเมียผมเลยนะครับ เห็นแก่เด็กที่กำลังจะเกิดด้วยนะครับ ถ้าคุณนายจะจับใคร ก็จับผมคนเดียวก็พอครับ
คุณแอนครับ ผมเห็นด้วยนะครับ ปล่อยคนท้องไปเถอะนะครับคุณแอน
ก็ได้ ฉันจะปล่อยคนท้องไปก็แล้วกัน แต่โทษฐานที่แกทำผิดขโมยข้าวสารฉัน ฉันจะไล่แกออกส่วนแกเนี่ยก็เตรียมตัวไปติดคุก
ไอ้ แล้วคุณจะใช้ชีวิตอยู่ในนั้นยังไงอะ
ไม่เป็นไร ผมสัญญานะ ว่าผมจะรีบออกมาดูแลคุณกับลูกอะ
ฮัลโหล ว่าไง แกหาแม่บ้านได้หรือยัง อะไรนะ แกยังหาไม่ได้อีกเหรอ ฮะ ไอ้นิว แกรีบไปหามาให้ได้เดี๋ยวนี้เลยนะ ถ้าเกิดว่าแกหาไม่ได้เนี่ย ฉันจะให้แกเป็นแม่บ้านแทน ถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ย ฉันก็จะไล่แกออก เข้าใจไหม เฮ้ย เซ็งจริงเลย เฮ้ย มือถือฉัน บอกให้ปล่อยไงปล่อยบอกให้ปล่อยไง เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ปล่อยหน่อย
ไม่ปล่อยเลย ไม่ปล่อย ช่วยด้วยค่ะ ใครก็ได้โทรแจ้งตำรวจทีค่ะ ไอ้โจรนี่มันขโมยโทรศัพท์ฉัน ช่วยด้วยค่ะ ช่วยด้วย โอ้ยไม่น่าปล่อยให้รอดไปได้เลย โอ๊ย โอ๊ย อย่าพ่นอย่าพ่นฉันนะอย่าพ่นฉัน อย่าพ่นฉันไปไหน เฮ้ยอย่าพ่น เฮ้ยอย่าพ่นฉัน อย่า พ่น อย่าพ่น อย่าพ่น
เฮ้ย คุณ โอ๊ย คุณ โอ๊ย ค่อยๆลุกนะ โอ๊ย คุณ
อย่า
คุณนาย
อย่าพ่นฉัน
โอ๊ย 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 ค่อยๆลุก โอ๊ย โอ๊ย
บิว
ถ้าคุณไม่เป็นอะไรแล้วอ่ะ ฉันขอตัวก่อนนะ
บิว เดี๋ยวก่อนสิ
มีอะไรอะคะ
เออ บิว เธอช่วยฉันทำไมอ่ะ ทั้งที่ฉันทำให้ครอบครัวของเธออะต้องเดือดร้อน
ฉันช่วยคุณทำไมงั้นเหรอ ฉันตอบให้ก็ได้
ทำไมเหรอ
เพราะว่าฉันไม่ได้ใจร้ายใจดำ
บิว ฉันขอบคุณเธอมากนะ ที่ช่วยชีวิตฉันน่ะ
ไม่เป็นไรค่ะ ถือว่าหายกันกับที่คุณเนี่ยไม่จับฉันเข้าคุกตามสามีฉันไป ถึงแม้เรื่องเนี่ย ฉันจะไม่ได้เป็นคนเริ่มก็ตาม ถ้าไม่ใช่เพราะว่าคุณหักเงินฉันจนหมด เพราะว่าไอ้แก้วน้ำชาที่คุณเป็นคนทำแตกเองอะ ฉันก็คงไม่ต้องขโมยข้าว สามีของฉันก็ไม่ต้องติดคุกแบบนี้หรอก
ฉันขอโทษนะ
ช่างมันเถอะ
เดี๋ยว เธอจะไปไหนอ่ะ
ฉันจะไปหาสามีฉัน
ฉันไปด้วย
ไปทำไม
ให้ฉันได้ไถ่โทษความผิดที่ฉันทำกับครอบครัวเธอเถอะนะ
นี่ คุณ
ฉันจะไปประกันตัวสามีเธอ
พี่ไอซ์
บิว บิวกับลูกสบายดีไหม
พี่จะได้ออกมาอยู่กับฉันกับลูกแล้วนะ
ฉันขอโทษ ฉันรู้ว่าเธอคงจะโกรธฉันมาก แต่ว่าเธอไม่ต้องให้อภัยฉันก็ได้ ฉันรู้ตัวแล้วว่าสิ่งที่ฉันทำอ่ะมันคือความผิดที่เกิดขึ้นจากตัวฉันเอง
อะไรโดนใจคุณให้มาประกันตัวผมแบบนี้ครับ
ก็เพราะว่าเมียของคุณเธอช่วยชีวิตฉันไว้ ไม่อย่างนั้นเนี่ยฉันคงตายไปแล้ว ทั้งๆที่ฉันทำไม่ดีกับคุณ แต่บิวเนี่ยก็เลือกที่จะช่วยชีวิตฉัน ฉันก็เลยอยากใช้โอกาสที่ฉันยังมีชีวิตอยู่ชดใช้ความผิดแล้วก็ได้ทำความดีด้วย
แบบนี้นี่เอง
ฉันดีใจนะคะที่คุณคิดได้แล้วก็อยากปรับปรุงตัวเองให้เป็นคนที่ดีขึ้นนะคะ
บิวถ้าเกิดว่าเธอไม่ว่าอะไรเนี่ย เธอกลับไปเป็นแม่บ้านให้ที่บ้านฉันเหมือนเดิมก็ได้นะ เออฉันรู้ว่าเธอเนี่ยอาจจะยังไม่ไว้ใจว่าฉันเนี่ยเปลี่ยนเป็นคนใหม่แล้วจริงๆ แต่ฉันคิดไว้ว่าถ้าเธอตอบตกลงเนี่ย ฉันจะเพิ่มเงินเดือนเป็น2เท่าจากเดิมที่เธอเคยได้
นี่ คุณพูดจริงๆเหรอคะ
ฉันพูดจริงๆ ถ้าเกิดว่ามันพอจะชดเชยให้พวกเธอได้อะเอออีกอย่างหนึ่งเธอก็ใกล้คลอดแล้วนี่ เธอต้องใช้เงินมากไม่ใช่หรอ ฉันขอร้องนะ เธอกลับไปเป็นแม่บ้านให้ฉันเถอะนะนะ
ถึงกับต้องขอร้องกันเลยเหรอคะ
คือว่าฉันหาแม่บ้านมาพักหนึ่งแล้วอะแต่ก็ไม่มีใครทำงานบ้านเก่งเท่าเธอเลยนะบิว แล้วอีกอย่างหนึ่งแม่บ้านคนอื่นอะ ก็คงไม่อยากทำงานกับเจ้านายแบบฉันอะ
ถ้าคุณสัญญาว่าคุณจะไม่กดขี่ฉันไม่เอาเปรียบฉันแล้วก็เป็นเจ้านายที่ให้ความยุติธรรมแก่ลูกจ้างเนี่ยฉันก็พร้อมที่จะกลับไปทำงานกับคุณค่ะ
ฉันสัญญา เราจะเขียนสัญญาขึ้นมาใหม่ก็ได้ ฉันไม่มีปัญหา
งั้น ตกลงค่ะฉันจะกลับไปทำงานกับคุณ
ขอบคุณนะบิว ขอบคุณเธอสองคนมากๆเลยนะ เอากระเป๋า เฮ้ยกระเป๋าฉันเอากระเป๋าฉันคืนมาเฮ้ย
ไหนมาดูสิ มีอะไรบ้าง เงิน หูย สองปึกเนี้ย 200,000ได้เลยมั้ง โชคดีจังไว้กูนี่
ค่าจ้างหนูค่ะ ตามสัญญาที่พี่บอกจะให้หนูครึ่งหนึ่ง
อะไรวะ ใครไปสัญญาแกตอนไหน
ก็พี่ไงที่พี่บอกว่าถ้าหนูช่วยพี่ พี่จะให้ค่าจ้างหนู
เฮ้ย มั่วเลยหนูค่าจ้างอะไร ฉันไม่เคยพูด
อ้าวพี่แบบนี้มันโกงกันนี่น่ะ เอาเงินค่าจ้างหนูมาเลยนะ
ไม่เว้ย
เอามานะ เอาเงินค่าจ้างหนูคืนมา เอามา
เฮ้ยหยุดด้วย ฉันไม่แบ่งอะไรให้ใครงั้นน่ะ แกอยากโง่ฉันหลอกเองทำไมวะฮะ
โอ๊ย
อย่าตามมานะเว้ยไม่งั้นอ่ะไม่ได้โตแน่ เฮ้ย บายบาย
โห โดนหลอกจนได้
เฮ้ยชืบ น้องบิวจะรีบไปไหนจ้าอยู่คุยพี่กันสิ
ฉันจะไปไหนเนี่ยมันก็เรื่องของฉัน อีกอย่างนะ ฉันไม่มีเวลามาคุยกับคนอย่างนายหรอกหลบไป
นี่เดี๋ยวก่อนเฮ้ แต่วันนี้ พี่มีเงินเยอะนะ น้องบิวอยากไปกินอะไรอยากไปไหนอ่ะเดี๋ยวพี่จะพาไปหมดเลยจ้า
ฉันบอกว่าให้ถอยไปไง ฉันรีบ
โอ้ย โหย อะไรวะ สาวเงินมันเยอะขนาดนี้ยังเมินอีกเหรอโธ่ แต่มีเงินแล้วมีง้อก็ได้วะ สวยแล้วยิง โถ่เอ้ย
ทำบุญทำทานด้วยค่ะ โอ๊ยหิวจัง ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ
เฮ้ย เด็กที่ขโมยกระเป๋าฉันเมื่อวานนี่ หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ จะไปไหนฮะนางเด็กขี้ขโมย
หนูขอโทษค่ะ ปล่อยหนูไปเถอะนะคะ หนูโดนหลอกให้ทำ หนูขอโทษค่ะ
หมายความว่าไงโดนหลอกให้ทำ
พี่เขาจะให้หนูช่วยขโมยของ แล้วก็จะให้ค่าจ้างหนู หนูไม่มีข้าวกิน หนูก็เลยต้องยอมทำ แต่สุดท้ายก็โดนหลอก พี่เขาเอาเงินไปหมดเลย ไม่เหลือให้หนูสักบาท หนูก็เลยต้องมานั่งขอทานอยู่ตรงนี้ไงคะ
หรอ แล้วหนูรู้ไหมว่าไอ้คนที่มันให้หนูมาขโมยของอ่ะมันอยู่ที่ไหน
รู้ค่ะ
ดี ถ้าอย่างนั้นเนี่ยหนูร่วมมือกับพี่ แล้วพี่จะไม่เอาเรื่องหนูตกลงไหม
ตกลงค่ะ
น้องบิว นี่ พี่ฝันไปป่ะจ๊ะเนี่ย น้องบิวมาหาพี่ถึงที่เลยเหรอ
ไม่ได้ฝันไปหรอกจ้ะพี่มด
อ๋อ เว้ยไม่ได้ฝันจริงๆด้วยอะ <laughs> ว่าแต่วันนี้ลมอะไรหอบน้องบิวมาหาพี่ถึงนี่จ๊ะเนี่ย
คือว่า ฉันอยากจะมาขอโทษพี่มดอะจ้ะเรื่องที่เมื่อวานฉันเมินพี่พอดีว่าฉันติดธุระด่วนอะจ้ะพี่มดขอโทษนะ
อืม เรื่องนั้นน่ะ ไม่เป็นไรหรอกจ้า <laughs> ว่าแต่วันนี้บิวมาหาพี่ถึงนี่เนี่ย เรื่องแค่นี้เองเหรอ
อ๋อ เปล่าหรอกจ้ะพี่มดฉันมาคิดคิดดูแล้วอะพี่มดก็ตามจีบฉันมาตั้งนานแล้วอะฉันก็เลยอยากจะลองให้โอกาสพี่ดู
น้องบิว น้องบิวจะให้โอกาสพี่จริงๆเหรอนี่ พี่ไม่ได้หูฝาดไปใช่ไหม
จริงสิจ๊ะแต่ว่าฉันมีข้อแม้นะพี่มด
ข้อแม้ ข้อแม้อะไรเหรอจ๊ะ
ก็ถ้าเราสองคนคบกันจริงๆเนี่ยฉันอยากมั่นใจก่อนนะจ๊ะว่าพี่จะดูแลฉันได้จริงๆ
เรื่องนั้นน่ะน้องบิวไม่ต้องห่วงเลยนะพี่สัญญาเลยว่าพี่จะดูแลน้องบิวเนี่ยเป็นอย่างดีเลยน้องบิวอยากได้อะไรนะพี่จะซื้อให้ทุกอย่างเลยจ้า
ถ้างั้นเนี่ยพี่มดช่วยอะไรฉันหน่อยได้ไหมจ๊ะคือว่าฉันติดหนี้ธนาคารที่กู้มาเปิดร้านอยู่100,000อะจ๊ะ พี่มดพอจะหาให้ฉันหน่อยได้ไหมอะเออคือฉันขอยืมนะจ๊ะแล้วถ้าฉันมีเนี่ยฉันจะทยอยคืนให้จ้ะ ไหนพี่มดบอกฉันว่าถ้าฉันอยากได้อะไรเนี่ยก็ให้บอกพี่ไงจ๊ะ นี่ฉันไม่ได้ขอพี่ฟรีๆนะจ๊ะฉันขอยืมนะช่วยฉันหน่อยนะ
เอาวะ อยากได้เมียก็ต้องลงทุนหน่อย โชคดีที่ขโมยเงินได้ตั้ง200,000 <laughs> ได้จ้าพี่ช่วยน้องบิวนะ แต่น้องบิวรอพี่แป๊บหนึ่งนะจ๊ะเดี๋ยวพี่เข้าไปเอาเงินมาให้ เอ๊ะหรือว่าจะเข้าไปเอาด้วยกันดีนะ <laughs> เราเล่นจ้ะเดี๋ยวพี่เข้าไปเอาเงินมาให้นะ
จ้ะ
รอแป๊บนะจ๊ะ ชึบ <laughs> นี่ นี่จ้ะน้องบิว
พี่มด พี่ไปเอาเงินเยอะขนาดนี้มาจากไหนจ๊ะ
คือ <laughs> จะได้มาจากไหนไม่สำคัญหรอกจ้ะพี่มีวิธีหาให้น้องบิวได้กันแล้วกัน
แล้วไอ้วิธีหาเงินของพี่เนี่ย มันวิธีไหนเหรอจ๊ะ
<laughs> แล้วน้องบิวจะรู้ไปทำไมล่ะจ๊ะ
ก็ฉันเห็นพี่มดอยู่เฉยๆอะ ไม่ได้ทำงานทำการอะไรเลยอะจ๊ะแล้วพี่จะหาเงินมากมายขนาดนี้มาได้ยังไงอะ พี่ไม่ได้ทำอะไรที่มันผิดกฎหมายใช่ไหมจ๊ะ
นี่บิว พูดอย่างเงี้ย หมายความว่าไง บิวหาพี่ไปขโมยเงินมาเหรอ
อุ๊ย ฉันยังไม่ได้พูดอะไรเลยนะพี่ ทำไมพี่ถึงร้อนตัวขนาดเนี้ย เอ๊ะหรือว่าพี่ไปขโมยเงินเขามาจริงๆ
นี่บิว ถ้าพูดงี้นะเอาเงินพี่คืนเลย
เฮ้ยเงินนี่มันไม่ใช่ของพี่นะ
นี่บิว พูดอย่างนี้หมายความว่าไง บิวรู้อะไรมา
ก็เงินเนี่ยมันไม่ใช่เงินของแก แกไปขโมยเงินพี่สาวฉันมาไง
อะไรนะ นี่บิวพูดอะไรอะ เงินพี่สาวอะไร
แกได้ยินไม่ผิดหรอก ฉันเนี่ยเป็นพี่สาวของบิว แล้วก็เป็นคนที่แกเนี่ยขโมยกระเป๋าของฉันไป แล้วก็มีเงินอยู่ในนั้นไง เมื่อวานเนี้ย นี่หนู แน่ใจนะว่าใช่หมอนี่แน่อะ ที่มันขโมยกระเป๋ากับเงินของพี่ไปอะ
ใช่ค่ะ คนนี้แหละค่ะ หนูเอาหัวเป็นประกันเลย
พี่แอนพี่โทรตามให้ฉันมาที่นี่ทำไมเนี่ย
บิว พี่เจอไอ้หัวขโมยเนี่ยที่มันขโมยกระเป๋ากับเงินของพี่ไปแล้ว นู่นไง
เฮ้ย นั่นมันไอ้มดนี่
บิว แกรู้จักมันด้วยเหรอ
รู้จักสิพี่แอน ไอ้หมอเนี่ยมันตามตื้อฉันมา2 เดือนแล้ว ตั้งแต่ฉันย้ายมาขายของที่เนี่ย แต่ว่าฉันไม่เล่นด้วย เพราะว่าฉันไม่ชอบนิสัยมันอะไม่คิดเลยนะ ว่ามันเนี่ยจะเป็นคนที่ขโมยเงินพี่ไปอะ อ๋อ ถึงว่าแหละ เมื่อวานเนี่ยมันเอาเงินมาอวดฉันเยอะเชียว ที่แท้เนี่ยมันก็เป็นคนขโมยเงินพี่มานี่เอง
บิว แกบอกว่ามันตามตื้อแกมา2 เดือนแล้วใช่ไหม ถ้าอย่างนั้นเนี่ย แกไปหลอกเอาเงินกับมันเนี่ยมาคืนพี่หน่อยสิ เดี๋ยวพี่โทรแจ้งตำรวจ
โอ๊ย ไม่รู้ว่า จะช่วยได้หรือเปล่านะ ลองดูก็แล้วกัน
นี่แกสองคนเป็นพี่น้องกันเหรอ แล้ว ทำไมไม่บอกแต่แรกวะ
ถ้าบอกตั้งแต่แรกเนี่ย ก็ไม่สนุกอะดิ ไม่งั้นเนี่ย ฉันจะหลอกเอาเงินมาคืนพี่สาวฉันได้ยังไงอะจ๊ะ
คุณตำรวจคะ จับมันเข้าคุกไปเลยค่ะ
เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยปล่อยผมนะคุณตำรวจ ผมยังถูกจับอ่ะ
เดี๋ยวหนูช่วยไปเป็นพยานให้เองค่ะคุณตำรวจ
หืมเด็กบ้า นี่แกร่วมมือกับสองคนนี้เหรอ
ก็ใครใช้ให้พี่มาหลอกหนูก่อนล่ะ พี่ก็ต้องเจอแบบนี้แหละ
ไปไอ้ไอ้เด็กบ้า
เย้ เก่งมาก